สวัสดีครับ พบกับช่องเอียงวะกันอีกแล้ว คลิปนี้ทางช่องจะขอพูดถึงแอปพลิเคชัน Xiaomi Wear สักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะไป Full Review ในคลิปหน้า เนื่องจากมีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามา เกี่ยวกับการแชร์ผลการออกกำลัง บนแอปพลิเคชัน Xiaomi Wear ว่าจะทำยังไงถึงจะใส่รูปที่ต้องการได้ เพราะผลการออกกำลังเดิมๆมันดูเชยมาก เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ จริงๆ ไม่มีอะไรมากครับ เพียงแค่ใช้แอปพลิเคชัน Xiaomi Wear เวอร์ชันใหม่ แต่ว่ามันยังไม่มีให้ดาวน์โหลดใน Google Play แต่เราสามารถหาดาวน์โหลดได้ใน APK Mirror หรือถ้าจะเอาเวอร์ชันล่าสุด ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ วิธีการดาวน์โหลดก็ทำได้ไม่ยากครับ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ APK Mirror แล้ว search หาแอปพลิเคชัน Xiaomi Wear แล้วเลือกดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดได้เลย ณ ปัจจุบันนี้ยังเป็นเวอร์ชัน 2.2.4 อยู่นะครับ แต่เวอร์ชันที่ผมใช้แสดงเป็นตัวอย่างนี้จะเป็นเวอร์ชัน 2.3 ระหว่างที่ทำการดาวน์โหลด ผมจะขอพูดถึงข้อเสียในการใช้งานก่อนนะครับ คือเวอร์ชัน 2.2.4 และเวอร์ชัน 2.3 เนี่ย ณ ปัจจุบันยังสามารถใช้ได้ภายในภูมิภาคประเทศจีนอยู่นะครับ นักพัฒนายังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันที่ใช้ได้ในประเทศไทย ดังนั้นแล้วจึงไม่มีใน Google Play ผลเสียที่ตามมาอย่างแรกคือมันจะไม่มีเมนูไทย รวมถึงคำอธิบายต่างๆ ภายในแอปพลิเคชันด้วย อย่างที่ 2 คือแผนที่ภายในแอปพลิเคชัน ก็จะไม่สามารถแสดงผลได้เช่นกัน โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาจะพบว่าเมนูเป็นภาษาอังกฤษ คำอธิบายต่างๆ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษด้วย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ จะเห็นได้ว่าเวอร์ชันที่เอามาแสดงเป็นตัวอย่างนี้จะเป็นเวอร์ชัน 2.3 ครับ อีกส่วนที่สำคัญมากเลยคือ region หรือภูมิภาค ต้องเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ผมเห็นรีวิวเวอร์หลายท่าน บอกว่ามันคือเมนูเปลี่ยนภาษา แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ครับ การปรับภูมิภาคเนี่ยทาง Xiaomi ได้ทำไว้เพื่อควบคุมการจำหน่าย ดังนั้นถ้าปรับภูมิภาคเป็นประเทศอื่น อาจส่งผลให้ไม่สามารถ pair กับอุปกรณ์ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลอง tap มาที่หน้า Status แล้วเปิดดู Workout History ดูตัวอย่างการออกกำลังกลางแจ้ง จะเห็นได้ว่ามันไม่แสดงแผนที่ แต่ถ้ากดแชร์วิดีโอ ก็ยังสามารถแสดงแผนที่ได้ครับ ตัวแอปพลิเคชันจะไม่รู้จักแผนที่ประเทศไทย ดังนั้นการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับแผนที่ภายในแอปทั้งหมด จะไม่สามารถแสดงผลได้ครับ แต่การแชร์วิดีโอนั้นจะไปอ้างอิงกับ Google Maps ทำให้ยังสามารถแสดงแผนที่ได้ มาดูการแชร์ผลการวิ่งกันต่อครับ ในเวอร์ชันนี้สามารถแชร์ข้อมูล Maps แคลอรี่ในส่วนของแคลอรี่นั้นมี template รูปภาพมาให้ สามารถ tap เพื่อเปลี่ยนได้ สามารถแชร์ route หรือเส้นทางได้ ในส่วนของ route ก็มี template รูปภาพ และยังสามารถเลือกรูปได้ตัวเองด้วย แต่ไม่สามารถเปลี่ยนสีฟอนต์ได้ ฟอนต์จะมีสีขาวดังนั้นถ้าเลือกภาพที่มีความสว่างอาจจะมองไม่เห็น การแชร์แบบสุดท้ายคือ Custom หรือแบบปรับเปลี่ยนเองได้ การแชร์แบบนี้สามารถเลือกรูปภาพได้ สามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้ และเลือกสีของฟอนต์ได้ โดยมีสีให้เลือก 2 สีคือดำและขาว เมื่อปรับแต่งเสร็จแล้วก็สามารถแชร์ได้เลย เดี๋ยวเรา tap มาดูที่หน้า Workout กันครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเลือกกีฬากลางแจ้ง กิจกรรมที่ต้องใช้ GPS แอปพลิเคชันจะไม่สามารถแสดงแผนที่ได้ นี่เป็นปัญหาในการใช้งาน แต่เอาจริงๆแล้วสำหรับผม ฟังก์ชันพวกนี้ไม่เคยได้ใช้งานเลย ถ้าเพื่อนๆรับข้อเสียจุดนี้ได้ ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้กันก่อน แล้วรอเวอร์ชันที่มีใน Google Play ออกเวอร์ชันใหม่มา แล้วค่อยกดอัปเดตทีหลังก็ได้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คงพอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องอีหยังวะ และสั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ